เวิล์ดทัวร์นะครับ เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับไบรท์หน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในพี่ดีใจที่เห็นแบบเห็นเด็กคนไทยเนี่ยได้เอาเพลงไทยได้เอาความเป็นไทยออกไป ให้คนต่างชาติได้ดู
ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
support อยู่เสมอนะครับ
มีความหมายมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
พวกเรา รักและ support ไบรท์โดยเฉพาะ พี่รักไบรท์มากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ประโยคนี้เป็นประโยคที่
ไม่น่าใช่บอกผมแหละผมว่านะจริงๆแล้วอ่ะว่า มันเป็นคำที่พูดบ่อยแต่ว่าผมรู้สึกมันไม่ได้ส่งมาที่ผม
ประโยคนี้ พี่พูดผิดไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่พูดผิดแล้วเดี๋ยวชีวิตพี่จะเปลี่ยนทันทีนะฮะพี่พูดไม่เคยผิดแน่นอนนะฮะ ขอบคุณไบรท์ที่มาครับแล้วก็อย่างที่บอกพวกเรา support ไบรท์เสมอขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับไบรท์หนึ่งทีได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ไบรท์มาแล้วครับ ต้องเล่นเพลงนี้เลยครับ